สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแบม Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ คืนนี้นะคะแบมจะมาทำหัวข้อ Random นะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับทุกคนนะคะ วันนี้หัวข้อของเราก็คือจากคนหนึ่งถึงอีกคนนะคะ เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่ไม่มีวันหมดอายุนะคะ คุณอยากจะกลับเข้ามาดูตอนไหนอีกก็ได้นะคะ การทำนายเป็นการทำนายแบบพลังงานโดยรวมนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และแบมก็หวังว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายทุกอย่างจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกคนหรือว่าเราทุกคนนะคะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของเราทุกคนนะคะ และแบมก็หวังว่าทุกคนจะรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกๆเท่านั้นนะคะ หากฟังแล้วตรงไหนไม่สบายใจไม่ชอบนะคะ ก็อย่าเก็บไปคิด อย่าเก็บไปให้รบกวนจิตใจเลยนะคะ ตัดทิ้งสลัดทิ้งไปเลยนะคะ แล้วแบมก็อยากจะฝากนะคะ ทุกคนนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญให้กับแบมในการได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่า เขามีอะไรอยากจะบอกคุณไหมคะ หรือว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ ให้ไพ่ช่วยหาคำตอบให้เรานะคะ จากแบม Answer Tarot of Love ค่ะ จากคนหนึ่งถึงอีกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันก่อนเลยนะคะ The Moon นะคะ มีการคิดมากนะคะ มีการเสียใจ มีการสับสนวุ่นวายใจเกิดขึ้น คิดมากนะคะ คิดมากๆเลยนะคะ กังวลมาก มีความเครียดสะสมในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็บางคืนก็ร้องไห้นะคะ อยู่คนเดียวก็ร้องไห้นะคะ แล้วก็เจ็บเสียใจอะค่ะ มีความเสียใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นอย่างนี้ทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้นะคะ ทั้งคิดมากทั้งเหนื่อยนะคะ ทั้งแบบว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นแบบนี้เลย ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ไม่อยากจะเจอเรื่องราวแบบ ที่มันทำร้ายจิตใจนะคะ แล้วก็เหนื่อยมากๆนะคะ เหนื่อยล้ามากๆกับความสัมพันธ์นะคะ ที่ต้องเจอตอนนี้นะคะ จะมีการกลับมาขอโอกาสกันนะคะ <coughs> จากเรื่องราวที่ผ่านมานะคะทำให้คุณทั้งสองนะคะ ต้องเจ็บปวดเสียใจมากๆนะคะเสียความรู้สึกนะคะบางคนถึงกับเสียความไว้วางใจไปเลยนะคะ แต่จะมีโอกาสนะคะการกลับมาขอคืนดีกลับมาขอโอกาสนะคะกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ไพ่ยังไม่บอกเลยนะคะว่าเขาพลังงานของเขาความเด่นชัดของตัวตนเขาเป็นยังไงนะคะ บางทีนะคะเขาอาจจะ ดูภายนอกเผินๆนะคะ อาจจะกำลังแกล้งมีความสุขอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะทำเป็นแบบว่าไม่ทุกข์ร้อนอะไร แต่จริงๆแล้วในใจเขามันเจ็บปวดแสนสาหัสนะคะหรือว่าพลังงานนี้จะสลับฝั่งเป็นของคุณก็ได้นะคะเป็นของคนที่มาพบคลิปนี้นะเหมือนกับคุณแบบว่าฉันอยู่ได้ฉันอยู่ได้ด้วยตัวฉันเองแล้วนะคะบางคนน่ะนะคะที่ได้เข้ามาพบคลิปนี้คุณอาจจะเลิกกันแล้วนะคะหรืออาจจะหันหลังให้กันแล้วอาจจะยังไม่ได้คุยกันอะนะไม่ได้คุยกันแล้วหลายวันหรืออาจจะเป็นหลายเดือนก็ได้แล้วดูเหมือนว่า บางคนฉันก็อยู่ด้วยตัวของฉันเองได้แล้วนะคะฉันไม่ต้องมีก็ได้ความรักนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ข้างในมันไม่ใช่นะคะข้างในจิตใจคือมันยังเจ็บอยู่นะคะมันยังคิดถึงคนเก่าๆคิดถึงความเจ็บปวดที่เขาทำนึกถึงเมื่อไรก็ร้องไห้ทุกทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ดูเหมือนจะผ่านไปได้นะสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนก็ยังนะคะยังแล้วก็จมอยู่กับความผิดหวังนั้นอยู่นะคะแต่ทีเนี้ยสิ่งที่คุณอ้อนวอนขอนะคะไพ่ใบนี้ก็พูดได้อีกในหนึ่งก็คือว่า หากคุณนะคะ ได้ไปอ้อนวอนขอนะคะในความรักนะคะเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะให้คุณสมหวังกับคนที่คุณรักนะคะ พระเจ้าของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะท่านจะอวยพรอวยชัยให้คุณได้สุขสมหวังอย่างแน่นอนแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะคะบางครั้งดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องใช้เวลา ในการปรับ ในการจูนบางคนน่ะเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะก็คุณไปเจอเขาตอนที่เขาไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะตอนที่เขามีคู่ของเขาอยู่แล้วนะคะแต่ทีเนี้ยดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้มันยังแบบ มันเป็นความสัมพันธ์แบบคาบเกี่ยวตั้งแต่ The Moon ขึ้นมาเลยนะคะกับเก้าไม้มันเป็นความสัมพันธ์แบบคุณไปเจอกับคนคนนี้ในช่วงเวลาที่เขามีคู่ของเขา นะคะแล้วทีนี้มันเกิดการแบบว่าไม่ลงตัวกันนะคะคุณก็เลยต้องเจ็บปวดคุณก็เลยต้องรอคอยนะคะแต่สิ่งที่คุณอ้อนวอนขอมันจะส่งผลนะมันจะดีสำหรับตัวคุณได้นะคะแต่คุณต้องรอหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันขอให้ไพ่บอกแล้วกันนะคะว่าลักษณะท่าทางเขาเป็นยังไง แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดนะ The Moon ขึ้นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าที่เขาทำร้ายคุณแล้วเขาจะมีความสุขไม่ใช่นะคะเขาก็ทุกข์ใจพอๆกันกับคุณนะคะ คนคนนี้นะคะเขาจะเป็นคนที่ หรือว่าคุณก็ได้นะคุณถ้าเป็นผู้หญิงได้เข้ามาพบคลิปนี้นะคะคุณจะมีความเด็ดเดี่ยวมากนะคะในการตัดสินใจคุณจะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมากคุณสามารถนะคะควบคุมคนคนหนึ่งได้เลยนะคะถ้าเขารักคุณมากๆนะเขาจะเชื่อฟังอย่างกับเป็นลูกแมวน้อยๆเลยนะคะหากใครเป็นผู้ชายได้เข้ามาพบคลิปนี้นะคะหากคุณมีภรรยานะคะคุณมาเจอคลิปนี้ถ้าคุณได้เจอหญิงสาวที่ถูกใจของสำหรับคุณนะคะคุณจะเชื่อฟังคุณจะรักและเทิดทูนเธอนะคะอย่างถึงที่สุดเลยนะ บางคนนะคะอายุ 35 ปีขึ้นไปนะคะในความสัมพันธ์ของคุณหรือว่าตัวคุณเองนะคะ 35 ปีขึ้นไปนะคะเป็นคนเด็ดเดี่ยวมากมีความชัดเจนมากนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ตรงตรงไปตรงมาชัดเจนกับทุกสิ่งทุกอย่างและในความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นคนชัดเจนมากๆนะรักก็บอกว่ารักชอบก็บอกว่าชอบนะคะอาจจะประมาณว่าปากร้ายใจดีอะนะคะแต่ไม่ใช่ว่าเป็นคนหยาบคายหรือหยาบกระด้างอะไรอย่างนั้นนะคะหมายถึงว่าตรงนะคะตรงมากๆตรงเกินไปอะไรอย่างนี้เนาะ จริงใจอ่ะพูดง่ายๆนะคะไม่ประดิษฐ์ประดอยในคำพูดนะคะ อาจจะเป็นเขาด้วยหรือคุณด้วยนะคะหรือคุณนั่นแหละที่เป็นคนตรงมากๆแล้วเขาก็เป็นคนที่อ่อนโยนมากนะคะยอมคุณทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าได้อยู่ด้วยกัน เห็นแล้วนะคะว่าเป็นประมาณอายุ 35 ปีขึ้นไปนะคะ หรือ 30 ต้นๆเนี่ยได้ อ้าวนึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะคะ มีพลังงานของความเป็นเด็กด้วยนะนึกว่า จะไม่มีซะแล้วนึกว่าคลิปนี้จะแหวกแนว <laughs> เอ๊ะทำไมถึงจะมีแต่พลังงานความเป็นเด็กขึ้นมาทุกคลิปเลย คุณและเขานะคะกำลังมีความลังเล ในการตัดสินใจนะคะหรือว่าความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะทำให้คุณแบบเจอความเจ็บปวดความไม่ชัดเจนนะคะคุณเลยไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะคุณยังคิดอยู่นะคะว่า มันจะมีทางออกไหมมันจะเป็นไปได้เหรอนะคะหรือว่าเราต้องจบกันแล้วจริงๆอะไรประมาณนี้นะคะในสิ่งที่คุณเจอนะเพราะ The Moon ขึ้นมาเนี่ยคือว่าแน่นอนหรือความสัมพันธ์นี้ต้องมีน้ำตา นะคะมีน้ำตาเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือบางคนไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะแต่คนคนนั้นเขารักคุณนะ เนี่ยพอ The Moon ขึ้นแล้วก็มี9ไม้ความสัมพันธ์นี้มันจะหนักหนานะคะมันจะมีเรื่องนะคะมีราวให้ต้องแบบค่อยๆใช้เวลาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเมื่อเขาจบกับตรงนั้นแล้วเขาก็จะมาทางคุณนะคะอันนี้ขอพูดอย่างนี้นะจะไม่พูดว่าจะต้องไปแย่งชิงอะไรนะคะ บางคนความสัมพันธ์ได้นิ่งเงียบไปแล้วนะคะ นิ่งเงียบไปสักพักแล้วนะคะ มีความเหงานะคะความโดดเดี่ยวในจิตใจเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายคุณต่างก็รักกันต่างก็คิดถึงกันนะคะแต่ยังมาหาไม่ได้อะไรอะไรมันยังไม่ลงตัวอะไรประมาณนี้นะคะหรือคนมีคู่แล้วนะคะอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าไปเจอคนที่มีเจ้าของก็ได้มีคู่แล้วหรือกำลังคุยนะคะคุณอาจจะทะเลาะกันเนาะอาจจะทะเลาะกันรุนแรงนะคะเพราะความห่างไกลด้วยนะคะเพราะความแบบต่างกันมากๆในด้านอายุนะคะในวุฒิภาวะนะคะก็ต้องใช้เวลาในการปรับในการจูนหน่อยนะ มีความคิดมากนะกลางคืนนอนไม่หลับกันเลยนะคะ เหมือนแบบกลางวันก็ทำงานได้ปกตินะอาจจะผ่านช่วงเวลาเยียวยาจิตใจกันมาแล้วสักพักหนึ่งกินข้าวกินปลาได้ปกตินะคะกลางวันทำงานทำการพอตกกลางคืนมาเอาแล้วนอนไม่หลับ ร้องไห้เสียใจนะคะคิดถึงกันและกันนะเนี่ยเห็นไหมความรักครั้งนี้ ยังไม่มีใครปล่อยใครไปนะยังกอดความรักครั้งนี้ไว้อย่างเหนียวแน่นนะคะ เอ๊ะ จะเป็นยังไงนะความรักครั้งนี้นะคะ เขาอยากมานะ เขาอยากมาคุยเขาอยากมาหาคนคนนี้เขาอายุไม่เยอะนะคะถ้าแบบเปรียบจากไพ่นะ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้าก็ไม่ได้อายุเยอะนะไม่เหมือนพระราชา อัศวินนี่ก็จะประมาณไม่เกิน35 20ปลายๆหรือ25ไม่เกิน35อะไรประมาณนี้นะคะบางคนเขาเด็กกว่าคุณนะพลังงานความเป็นเด็กก็มานะคะที่แรกแบมคิดว่าจะไม่มีความเป็นเด็กแล้วนะคะเพราะว่าควีนขึ้นมานะคะแล้วก็คิดว่าคงจะไม่ใช่พลังงานของเด็กแล้วแหละโอ้แต่ไม่ใช่เลยแสดงว่า channel นี้ต้อง พลังงานความเป็นเด็ก เยอะมาก นะคะเกือบทุกคลิปนะทุกคลิปเลยก็ว่าได้นะคะเนี่ยอันนี้ก็จริงๆจริงๆนะมาแล้ว พลังงานของความเป็นเขาอยากมานะแต่เขาต้องข่มใจ ข่มใจเพราะอะไรหลายๆอย่างอาจจะมาไม่ได้นะคะอาจจะห่างกันด้วยการทำงานนะคะ ทีนี้นะคะบางคนขอพูดหน่อยถ้าพลังงานไพ่อย่างเงี้ยบางคนคุณรู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วนะคะ หรือคุณเพิ่งจับได้ บางคนรับไม่ได้นะ แต่ทีเนี้ยเขาฝ่ายนั้นน่ะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะ ฝ่ายนั้นแหละ ฝ่ายคนของคุณน่ะ เขาบอก เขาจะน่าจะพูดกับคุณว่า เขาพร้อมที่จะรับคุณอีกคนหนึ่งนะคะ เขาพร้อมที่จะเคลียร์ให้จบกับคนเก่าของเขานะคะ แต่คุณรับไม่ได้ อันนี้ในกรณีบางคนนะ คุณถึงต้องเจ็บปวดเสียใจเนี่ย The Moon ขึ้น 9 ดาบขึ้นเนี่ย 5 ถ้วยขึ้นล้มไม่เป็นท่าอย่างเงี้ยนะคะ เจ็บปวดเสียใจนะคะ อยู่กับตัวคนเอง อยู่กับตัวเอง อะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อคิดและตรึกตรองว่าจะเอายังไงต่อดี แต่จริงๆแล้วเขาอยากมานะ ถ้าเขามาได้เขามาเคลียร์ได้เขามาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มซิว่าจะยังไงต่อนะคะ จะมีพลังงานอะไรขึ้นมาอีกไหมนะคะ ว้าว The Star ต่างคนก็ต่างหวัง ต่างคนก็ต่างฝันว่าจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวกันนะคะ เหมือนเจอกันแล้วนะ คนที่ใช่ประมาณว่าคนที่ใช่ในเวลาที่ผิดประมาณนี้นะคะ เหมือนมาช้าไปอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณก็หวัง เขาก็หวังว่าจะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ เป็นครอบครัวกัน มีลูกด้วยกันอะไรอย่างนี้นะคะ Queen of Cups เขาจะมานะ คุณนั่งรออย่างที่สวยได้เลยนะคะ บางคนเขาจะมาหาคุณนะ เพราะคุณคือคนที่เขารักนะคะ เขารักคุณอย่างมากนะคะ มากๆเลยนะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะ จริงๆแหละคนเก่าเขาบางคนก็คาราคาซังอยู่กับคนเก่าเขานะคะ ยังมาหาคุณไม่ได้ คุณจะได้รับความยุติธรรมจากความรักครั้งนี้ จากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าใครที่คบกันอยู่ตอนนี้แล้วคุณหาความชัดเจนจากเขาไม่ได้นะคะ แล้วก็คุณก็อึดอัดใจมาโดยตลอด จะไปก็ไปไม่ได้ จะอยู่ก็ไม่มีความสุข อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รับความชัดเจนนะ แล้วก็ได้รับความยุติธรรมในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเสียไป ทั้งความรู้สึก ทั้งน้ำตานะคะ ทั้งความผิดหวังเสียใจให้กับคนคนหนึ่งนะ เขาจะชดเชยให้คุณนะคะ ดูเหมือนเขารักคุณมากเลยนะ แล้วเขาก็ไม่ยอมปล่อยคุณไปด้วย จะขอโอกาสนะคะ แต่นะคะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาเยอะนะ หลังจากนี้นะคะ อาจจะมีพลังงานใหม่ๆนะคะ เข้ามาขายขนมจีบให้คุณ เข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับคุณนะ สำหรับบางคนนะคะ เขากำลังหาทางอยู่นะคะ คือเขาอยากจะไปต่อกับคุณนะคะ เขาอยากจะไปต่อกับคุณมากๆนะ กำลังหาทางอยู่ว่าจะมาหาคุณยังไง บางคนน่ะเขาไม่ได้มีคู่ เขาแค่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบกับคนเก่าของเขานะคะ ก็เลยต้องปล่อยให้เขาเคลียร์หน่อย ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ บางคนเพิ่งเจอกันแล้วก็แบบ รับรู้เลยว่าปัญหาอย่างนี้อย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องรับฟังกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะไปในด้านไหนนะคะ อ้าว King Queen ขึ้นเหรอ จริงๆด้วย King Queen ขึ้นนะคะคุณเป็นคู่กันนะถึงว่าเราตัดกันไม่ขาดนะคะ คุณเป็นคู่กันนะแต่บางคนนะคะแบมขอใช้คำว่าบางคนนะคะว่า คุณอาจจะมาเจอเขาช้าไปนะเขาอาจจะแต่งงานหรือมีลูกมีเต้าด้วยกันกับคนอื่นไปแล้วนะคะแล้วคุณมาเจอเขาที่หลังนะคะเมื่อเขาใช้ชดใช้กันหมดกับคนเก่าเขานะคะก็เขาเดี๋ยวเขาก็จะเป็นอิสระนะแต่ทีนี้คุณต้องรอนะ ดูจากไพ่ใบแรกเลยนะ The Moon อะขึ้นเขาก็คิดหนักนะไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดคุณก็คิดเขาถึงอยากจะบอกให้คุณรอเขานะคะ ถ้า King Queen ขึ้นอย่างนี้คือคู่กันนะคะ โห มีความหวังความฝันว่าจะได้อยู่ด้วยกันนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อแนวโน้มจะไปในด้านไหนอีกนะคะ หรือบางคนเขากำลังอยู่ในการแบบคาบเกี่ยวกับการหย่าร้างจัดการเอกสารจัดการแบ่งนู่นแบ่งนี่กันนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะบางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายที่อยู่ บางคนเขาอาจจะมาชวนคุณไปอยู่ด้วยนะคะถ้าเขาเกิดแบบสะสางอะไรของเขาเสร็จแล้วนะคะคุณจะได้ย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่อื่นหรือไปอยู่กับคนที่คุณรักนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีๆนะ Queen of Pentacles นะคะโอเค คุณก็ยังเป็นคนรักของเขานะคะเขาก็ยังมีความมั่นคงในความรักที่เขามีให้กับคุณยังคิดถึงยังโหยหาคุณอยู่ไม่เสื่อมคลายเลยนะคะขอพูดเลยนะ ต้องมีการต่อสู้กับจิตใจตัวเองนะคะ สักพักหนึ่งเลยนะสักพักใหญ่ๆนะคะกว่าความรักครั้งนี้จะลงตัวนะคะขอให้ใจเย็นๆนะ คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ Victory ขึ้นมานะ ชัยชนะจะอยู่ในมือคุณนะไม่ว่าสถานการณ์สภาวะการที่พวกคุณเจอตอนนี้เป็นยังไงจะเป็นประเภทรักเรา 2-3 คนนะคะหรือว่าเจอเขาอยู่ในคาบเกี่ยวในความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ลงตัวเลิกกันไปแล้วแต่ว่ามันก็ยังต้องมีอะไรบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะทำให้คุณไม่สบายใจนะคะหรือใครบางคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณนะคะอันนี้คือบอกเลยว่าเหมาะกับความรักที่มีประเด็นปัญหานะคะ ถ้าคนที่มีคู่แล้วรักกันดีก็กดผ่านไปได้เลยนะคะ แต่คลิปนี้คือหนักหน่อยนะ เนื้อหาอาจจะหนักหน่อยกับคนที่มีรักมีประเด็นแล้วก็ปัญหานะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะชนะนะ ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้คุณเจอมันจะย่ำแย่แค่ไหน ทำร้ายจิตใจคุณแค่ไหนนะคะ คุณหวังอะไรในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ หวังที่จะเป็นครอบครัว หวังที่จะได้อยู่ด้วยกัน ให้เขากลับมา เขาก็จะมาเป็นครอบครัวกับคุณ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเขากับคุณเป็นคู่กัน King Queen ขึ้นขนาดนี้นะคะ ชัดเจนนะ แล้วแถมตบท้ายด้วย The Victory ชัยชนะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน แต่แบมขอบอกว่าต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาก่อนนะ ต้องใช้เวลาในการอดทนนะคะ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ อย่าเพิ่งไปเร่งรัดอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นให้มันเกิดนะคะ ไม่งั้นคนที่เหนื่อยจะเป็นคุณนะ ขอไพ่บอกอีกหน่อยค่ะ โอเค ยังไงก็ไม่ได้เลิกอะนะ ถ้า Judgment ขึ้นขนาดเนี้ย ยังไงมันก็ต้องผูกติดกันไปอย่างนี้อยู่นะคะ เพียงแต่รอให้เขาสะสางอะไรอะไรให้มันจบมันสิ้นก่อนนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน The Devil อีกด้วยน่ะ เห็นไหมนะคะ โซ่ตรวนผูกคุณไว้กับเขา ไม่ได้ไปไหนจากกันได้เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นคู่กันนะ ยังไงก็ต้องได้อยู่ด้วยกันอยู่ดีนะคะ อดทนหน่อยนะคะ อ้าว เด็กคนนี้โผล่มาทำไมคะ มาย้ำเตือนพลังงานความเป็นเด็กอีกแล้วเหรอ <laughs> เขาจะกลับมามอบความรักนะคะ ที่เขามีให้กับคุณนะ ทั้งตัวทั้งหัวใจที่เขามี เขามอบให้กับคุณเห็นมือเขาไหมคะ มือสองมือเนี้ยที่เขากำเหรียญเนี้ยมาให้คุณน่ะ ที่เขาหอบเหรียญเนี้ยมาให้คุณ แล้วก็ทำมือแบบ คือด้วยความตั้งใจอ่ะ นี่คือการมอบ คือการถวายอ่ะนะคะ เขาก็จะรักคุณนะคะ แล้วก็ทำดีกับคุณเหมือนที่เขาโอบอุ้มเหรียญเนี้ยไว้นะคะ เพราะว่าเขารักคุณนะคะ แล้วคุณก็เป็นคู่ของเขาด้วย แล้วคุณก็รักกัน หากใครนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ พลังงานไม่ตรงกับคุณนะคะ คุณก็กดข้ามไปได้เลยนะ แต่หากใครกำลังรักมีประเด็นปัญหาในลักษณะนี้ คาบเกี่ยวในความสัมพันธ์นะคะ หาทางออกไม่ได้ คุณก็ลองฟังก่อนได้นะคะ เผื่อจะเป็นแบบว่าแนวทางนะคะ แนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือว่าอาจจะมีประโยชน์คุณบ้างสักเล็กน้อยก็ยังดี อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณมีปัญหาในความรักอยู่นะ แบมคิดว่าคลิปนี้ชัดเจนนะสำหรับหัวข้อนี้จากคนหนึ่งถึงอีกคนนะคะ เขาอยากให้คุณรอนะ เด็กคนนี้เขาอยากให้คุณรอนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เขาจะมีพลังงานอายุที่เด็กกว่าคุณนะคะ หรืออายุตั้งแต่ 35 ปีขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเด็กกว่าคุณกี่ปีก็ได้หมดทั้งนั้นนะคะ เขาอยากให้คุณรอนะ พูดจริงๆแล้วนะคะ เขาอยากจะกลับมาเป็นครอบครัวคุณอีกครั้ง เพราะเขารู้แล้วว่าการได้เจอคุณเนี่ยมีค่าแค่ไหนนะคะ อยากจะอยู่กับคุณนะคะ บางทีบางอย่างสถานการณ์ต่างๆ อาจจะบีบบังคับให้คนเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ต้องแยกจากกันนะคะ แต่มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ ถ้ายังไงถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเขาเป็นความรักของคุณ เป็นรักของคุณ และคุณก็ยังรอเขานะ ก็อยากจะลองให้โอกาสเขาดูแล้วกันนะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่หรอก ในเมื่อเขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ หรือว่าอาจจะอีกกรณีหนึ่งคือว่าเขาก็ไม่ชัดเจนกับเรา คุณจะไม่รอแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเคปล่อยเขาไปได้เลยนะคะ แล้วคุณก็สานสัมพันธ์กับคนใหม่ได้นะคะ แต่แน่นอนคือว่า 6 เหรียญขึ้นน่ะ เขาจะต้องมาขอโอกาสอยู่แล้วนะคะ การมาขอโอกาสครั้งนี้นะคะ ก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมเนาะ เดี๋ยวเรามาดู Oracle กันต่อเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ วันนี้ใช้ Angel Answer กับAngel Romance นะคะ ขอให้นางฟ้านะคะ ท่านช่วยนะคะ แนะนำทีนะคะ หัวข้อนี้จากคนหนึ่งถึงอีกคนนะคะ จะเป็นอย่างไร ขอนางฟ้าช่วยตอบด้วยค่ะ คิดบวกไว้เสมอนะ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะย่ำแย่ตอนนี้นะคะ หากคุณคิดลบนะคะ มีความคิดลบๆอยู่ในหัวคุณมันจะยิ่งดิ่งนะคะ มันจะขึ้นไม่ได้ มันจะจมนะคะ ยังไงก็ถ้าเวลาที่คุณคิดมากหรือปวดหัวอยู่คนเดียว คุณก็ออกไปข้างนอกไปสูดอากาศอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขอให้คิดดีคิดบวกไว้เสมอนะ คิดอะไรได้อย่างนั้นนะคะ โอเค no need to worry นะคะ ไม่จำเป็นต้องกังวลนะคะ คนของเรายังก็ต้องเป็นคนของเรา ของของเราก็ต้องเป็นของของเราเมื่อถึงเวลาก็ต้องได้อยู่ด้วยกันอยู่ดีนะคะ ขอนางฟ้าแนะนำอีกสักหนึ่งใบค่ะ เดี๋ยวเราไปดู Angel Romance กันต่อนะคะ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเขาจะมีการติดต่อเข้ามานะคะ เรื่อยๆนะ หาคุณนะคะ เขาจะไม่ยอมเงียบหายไปอย่างแน่นอนนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้ว่าคุณก็สำคัญในชีวิตเขาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Angel Romance นะคะ สำหรับนี้นะ ขอ Angel Romance ช่วยบอกด้วยค่ะ Retreat เดี๋ยวคุณจะได้มีช่วงเวลาพิเศษพิเศษนะคะ ใช้เวลากัน2คนนะคะ แบบประมาณว่า คนทั้งโลกไม่เกี่ยวนะคะ มีแต่สองเราอะไรประมาณนี้นะคะ หล่นออกมาแล้วหนึ่งใบ อุ๊ย อะไรอะ Trust นะคะ ขอให้คุณเชื่อนะ ในความรักครั้งนี้ว่าคุณเป็นของกันและกัน เป็นรักแท้ของกันและกันนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณจะได้อยู่ด้วยกันอย่างแน่นอน Very soon ค่ะ เร็วๆนี้นะ ข่าวดีจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ความสุขรอคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณอดทนหน่อยนะ Forgiving and learning นะ ให้อภัยซึ่งกันและกัน และเรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นนะคะ ขออีกหน่อยค่ะ เห็นไหม คนเก่าจริงๆด้วยอ่ะนะ Past Life Relationship นะคะ คนเก่าๆของคุณจะกลับมานะคะ จะได้กลับมามีความสุขกันอีกแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณนะคะ มีความสุขกับคนที่คุณรักและปรารถนานะคะ เขาจะกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะได้มาสานสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะแบมขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในความรักกับคนที่คุณรักและปรารถนานะคะ ตอนนี้แมวที่บ้านกำลังร้องนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ